อ่ะ เกมเริ่มครับอาร์เซนอล บุกไปเยือน พี เอส วี ครับ
จะโหม่งต่อมาอีกที
อุ้ย สวยเมโน่ ยังไงโทมัสปาเต โอเดการ์ดโอเดการ์ดอุ้ย ไม่ไม่ฟาวเหรอ โอ้โหพื้นที่สุดท้ายมาร์ตินโอเดการ์ดจะได้ยิงแล้วอ่ะจับเข้าไปแต่หลบ
มาช่วยบอกอีกคนนึงครับ
แต่ว่าไม่ไม่มีอะไรนะ <coughs> เฮ้ยดีอะไร
ลูกนี้เด็กแคนไรท์ยังพลิกมาได้ขวาชูมือขอ
ยิง เรียบร้อยอ้าวโหล้ำหน้า อ้าวโหมีธงครับ อะไรวะ
เปิดยัดมาตรง
ไอ้เหี้ย ไอสัตว์เกือบโดน เหลือเชื่อไอ้เหี้ยไม่เข้า
มาเข้าทางไซบารี่พอดีแต่ว่ายิงไปชนคานสนั่นเลยนะครับ
โอ้โหไอสัตว์เอ้ยซ้ำชนคานสนั่นเลยเวนเดี่ยวๆตรงนั้นไอ้เหี้ยแล้วมึงแปลชนคานได้ไงวะน่ะ
พุ่งเข้ามายิงแล้วครับ แคนไรท์ยังพลิกไม่ได้เด็กแคนไรท์ต้องหยอดโด่งมาลูกนี้ได้โขกแล้วหนึ่งศูนย์เลยครับ
ชูเรียนทิมเบอร์
บุกให้กับอาร์เซนอลบุกนำไปแล้ว
บุกนำแล้วครับโอ้โหโขกลูกนี้ ต้องชมดีแคนไรส์ครับตักมาที่ เสาสองครับแล้วทิมเบอร์ โอ้โหทะยานขึ้นโขกตรงนั้นครับ ขึ้นนำแล้วครับโอ้โหกล้องจับมาครับที่โอกาสของ พี เอส วี ครับนี่ครับคนนี้โอกาสเน่งๆครับไม่เข้าครับ เจอกูทีม ป้อแป้ครับ ยิงขึ้นนำไปก่อนครับโอ้โหอาร์เซนอลต้องดูมีมีอะไรไหมลูกนี้ไม่น่ามีอะไรนะ ขึ้นนำแล้วครับ ดูครับ นี่ดีแคนไซส์มารับบอลแล้วตักหยอดมาที่เสาสองทะยานโขกตรงนั้นครับ
ก็สูงกว่า
โอ้ตัวเล็กกว่าก็จริงครับแต่ว่าดวลตรงนั้นเนี่ยเป็นโนอาแลงนะเพราะเป็นโนอาแลงที่ประกบตรงนั้นก็ตัวก็ ใกล้เคียงกันแล้วก็แม่ถอยหลังมงครับ
แนวรับอยู่แล้วนะครับโอ้โหแล้วยูริทิมเบอร์มงดีมาก
ขึ้นนำไปก่อนครับ
คนที่เขาต้องทำให้
อุ้ยลุยส์เกลลี่ หักย้อนไหม โยกมาลูกนี้เรียบร้อย โอ้โหส่งให้เพื่อนเลยครับ ลุยส์เกลลี่ครับ ส่งเข้ามาตรงกลางครับแล้วเป็น อีธานวาเนลี่ก็ตวัดยิงด้วยซ้ายนะบอลเสยๆครับ เสียบใต้คานเข้าไปครับโอ้โหอาร์เซนอลขึ้นนำครับยี่สิบเอ็ดนาทีครับ สองศูนย์ ไปแล้วครับ โอ้โหเกมรุกของอาร์เซนอลมาที่พอไปได้อยู่นะในลีกช่างแม่งไงเหี้ยเอาตรงนี้ก่อนนะ โอ้ดูครับวิ่งสอดลูกนี้เข้ามาครับต้องชมมาลูอิสเกลลี่ครับโยกมาแล้วปาดลูกนี้ อีธาน วาเนลี่ตวัดยิงด้วยซ้ายข้างถนัดบอลเนี่ยพุ่งเสียบ หมดสิทธิ์ครับผู้รักษาประตู
ยังติดอยู่แล้วสไลด์ตรงนี้เล่นที่บอลครับผู้สินปล่อย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรกันอะ
สองยังชิงกันอยู่เอาคืน
เฮียอะไรวะเนี่ยเฮ้ย <laughs> สามประตูต่อศูนย์ครับ <laughs> ไอ้เฮียมันพลาดกันเองอะ มันพลาดกันเอง มิเกลเมโน่ยิงเอียงยิงด้วยซ้ายตรงนี้น่าจะลอดขานะเข้าไปเลยครับ เนี่ยดูต้องดูว่ามีอะไรฟาวฟาวอะไรบ้างเนี่ย เนี่ยอีธานวาเนลี่มึงตัดบอลได้แล้วมึงไม่วิ่งเติมอะไรอีเวน มีอะไรไหมเนี่ยตรงเนี้ยอ่า มันนอนเล่นบอลกันเองอะ โอ้โหเตะวืดเองนะ เตะวืดเองอะ
เดี๋ยวต้องดูตำแหน่งการยืนของมิเกลเมริโน่ ว่าตรงเนี้ยอาร์เซนอล
เฮียอะไรวะเนี่ยจุดโทษ
มีการคว้ากันครับแล้วก็น่าจะเป็นโทมัสปาเต้ครับ
ใบเหลืองด้วย โอ้โดนใบเหลืองด้วยนะ
คือทีแรกไม่เท่าไหร่ครับ
อาร์เซนอลเสียจุดโทษครับ แต่ดูจากภาพช้านี่ก็ก็ให้ได้นะเนี่ย โทมัสปาเต้ของเรานะทำฟาวล์ โอ้โหอาร์เซนอล ไม่วายที่จะ โดนลูก ที่ให้โมเมนตัมมันเปลี่ยนอีกแล้ว เอาโหโนอาแรงอยู่ที่บอลนะครับ
โนอาแรงครับจะได้ดวลกับดาวิดรายา ให้สัญญาณแล้ว
โนอาแรงยิงโอ้โหยิงลูกนี้ เฉียบขาดมากครับ โอ้โหไล่มาแล้วครับ พี เอส วี กลัวเกมไม่สนุกมั้ง อ่ะลุยครึ่งหลังกันต่อครับ เฮ้ยแล้วยิง
เย้
เย้ ขึ้นนำแล้วครับ ขึ้นนำอีกแล้วครับไม่ใช่ขึ้นนำแล้วขึ้นนำอีกแล้วเป็นสี่ประตูต่อหนึ่งครับ
แล้วก็ เชโดไอ้กัปตัน
โอ้โห แม่ปัดออกมาไม่พ้นแล้วก็เหมือนตั้งให้โอเดการ์ดยิงตรงนั้นครับสี่ประตูต่อหนึ่งครับ ดูครับ ทุ่มมาตรงนี้ครับมิเกลเมโนพักบอลแล้วก็ต้องชมครับถ่าย ออกมาให้ทาวาเนนี่เนี่ยสับขาหลอกแล้วก็ใช้ความเร็วกระชากตรงนั้นแล้วก็
โอ
โอ้ผู้รักษาป้ระตูก็ปัดมาไม่ดีครับ
ยสวยๆเลย
มาเข้าทางเหมือนตั้งให้กับมาร์ตินโอเดการ์ดที่ ลอยอยู่ตรงนั้นแล้วแล้ว
อยู่ตรงนั้นพอดี
แปเข้าไปเลยครับ
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย <laughs> ไอ้เหี้ยแบบงงๆอ่ะ
ห้าศูนย์ คาราฟิลี่จ่ายเหรอ
ใช่
เฮียอะไรครับเนี่ย
เออ
กูยังไปซื้อเบียร์มาแดกยังไม่เท่าไหร่เลยอ่ะต้องดูครับลูกนี้
เออ เนี่ยนี่นี่
เรโดทอสซาเล่นกับ
แล้วทอซาก็วิ่งขึ้นไป
ริคาโดคาราฟิลี่หลอกลูกนี้คาราฟิลี่จ่าย เฮ้ย
ไอ้เหี้ยโคตรเวอร์
เล่นกันสองคนตรงนั้นนะริคาโดคาราฟิลี่แทงลูกนี้ แล้วโอ้ต้องชมการจบสกอร์ของเรโดทอสซาด้วยครับยกผ่านผู้รักษาประตูตรงนี้ง่ายๆเลยครับชิป ประตูที่ห้าครับ โอ้ พี เอส วี เสียโมเมนตัมไปเหมือนกันนะ
มีโอกาสตัดในมาแล้วแรงลองซัด
อุ้ยเฮีย
อุ้ย เกือบจะโดนเอานะ
โนอาแรง โหตัวเก่งเขาเลยปีกตัวเก่งเขาเลยโนอาแรงเคยมีข่าวกับเราอยู่นะแต่ก่อนโนอาแรง
เฮ้ย
เฮ้ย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  เดยองไอ้เฮีย
อุ้ยแม่พระ
สัตว์เซฟลูกมงของลูกเดยอง
และจะยิงเองเลย
อุ้ย
เฮีย
เฮ้ย
เลี้ยงไม่ออกด้วย
โอ้โหเฮียมันโดดไปหน่อย่วะ
อันแน
โอ้ยเฮียเมื่อกี้แต่ว่ามันส่งไม่ได้มั้ง จังหวะมันไม่ส่งแล้วแหละตอนนั้นมันไม่ต้องส่งแล้ว
โอ้ยเฮ้ย
โอ้เสียดายนะจังหวะวานเนลี่ลากมา ส่งก็ไม่ได้แล้วยิงเองก็ก็ก็ถือว่าโอเคที่ได้ยิงเอง มา เอาโอเดกาดครับลูกนี้โอเดโอเดกาดยิง
และจะเป็น เย้
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเหลือเชื่อไอ้สัตว์ไอ้โดมทายถูกเฉย
เหลือจะเชื่อ
ไอ้โดม เฮ้ยจบนะไอ้โดมบอกจบนะไอ้เหี้ยหกหนึ่ง แม่งบ้าไปแล้ว
ไอ้เหี้ยอาจารย์โดมให้บอลแม่นมาก
ออสซามาที่เทนี่ไหลมาซินเชนโก้
และจะ
อุ้ย
ไว้เสียดาย
โอ้โห
ของซินเชนโก้ยิงไม่เข้า เดแคนไรส์ มาติโอเดกา เอาละครับไหลมามายังไงคนนี้แล้ว
โอ
ไอ้เหี้ย้เฮ้ยมาไงวะ
ย
ไอ้เหี้ยคาราฟิลลี่มันมายังไงวะไอ้สัตว์ มันไปอยู่ทำเหี้ยอะไรตรงนั้นวะน่ะ มันเอามันทำไมไปอยู่ตรงนู้นน่ะ ไอ้เหี้ยเจ็ดลูกไอ้สัตว์เหลือเชื่อ
เจ็ดไปเลย
เฮ้ยมันไปอยู่ตรงนู้นวะ ไอ้เหี้ยมันไปอยู่กองหน้าแล้วโอเดกาดแม่งจ่ายโคตรเวอร์เลยไอ้เหี้ยสเตอร์ลิงไม่ต้องเสือกได้ป่ะไอ้เหี้ย
มึง มึงไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
เฮ้ยทำไมทำไมคาราฟิลลี่มันไปอยู่ตรงนู้นน่ะดูดิค่อยๆค่อยๆไล่มาครับ
เนี่ยดูภาพช้าดิแล้วมันวิ่งมันวิ่งไปนู่นนะ
โอ้แล้ววิ่งไอ้เหี้ยวิ่งดีกว่ากองหน้าเราอีก โอ้แล้วดูโอเดกาจ่าย ไอ้เหี้ยมัน
คือเป็นจังหวะที่คารา
มันเป็นยิงดีกว่ากองหน้าเราอีกวะ
พอดีนะครับแล้วก็ข้างหน้า กลับมาตั้งที่
ไม่น่ามีอะไรแล้วอ่ะจบเกมครับอาร์เซนอล
เย
ชนะ พีเอส
้
วี ไปครับ เจอกันทุกคนไปพอ
ประตูต่อหนึ่งครับ
ไม่ต้องอะไรเยอะ